ส่วนข่าวนี้เป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะ ล่าสุดทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะ เขาได้สมาชิกใหม่เป็นลูกนกคาสโซวารีค่ะ ซึ่งนกชนิดนี้เนี่ยเป็นนกที่ขยายพันธุ์ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ของทางสวนสัตว์ทีเดียวค่ะ พาคุณผู้ชมไปชมสมาชิกใหม่นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าเจ้าบัดดี้กับลักกี้ค่ะ เป็นลูกนกคาสโซวารีคู่แรกของสวนสัตว์ โดยนายเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวออกมาเปิดเผยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ นับเป็นความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงที่เกิดได้เองตามธรรมชาติ ปัจจุบันนี้นะคะ ลูกนกคาสโซวารีมีอายุประมาณ สี่ เดือนแล้วค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงดีนำออกสู่สวนจัดแสดงสวนจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมได้อย่างใกล้ชิด สำหรับนกคาสโซวารีนะคะ เป็นนกขนาดใหญ่ที่บินไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับนกกระจอกเทศ มีถิ่นอาศัยอยู่ในแถบประเทศปาปัวนิวกินี และทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย เป็นสัตว์ป่าที่ขยายพันธุ์ได้ยากนะคะ ในธรรมชาติเนี่ยนกชนิดนี้จะมีอายุขัยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบเก้า ปี และบางตัวอาจจะมีอายุยืนยาวถึง สี่สิบ ปีทีเดียว หากอยู่ในการเลี้ยงดูในสวนสัตว์ โดยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเข้าชมความน่ารักของลูกนกคาสโซวารีได้ทุกวันนะคะที่สวนจัดแสดงสัตว์ออสเตรเลีย สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรีค่ะ